โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการประกอบกรงนะครับสำหรับที่หลาย ๆ ท่านก็ยังไม่รู้จักอยู่ว่าจะประกอบยังไงตำแหน่งอะไรอยู่แบบไหน อ่ะก่อนอื่นเลยครับ ถอดออกมานะครับ ให้สังเกตดูลูกศร ตัวกรงกับลูกศรหลัก จะต้องอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ผมจะทำลูกศรไม่ให้อยู่ อ่ะนะครับ จะเป็นไขควงหรือเป็นตัวนี้ก็ได้หมุนน็อตออกมาครับ นี่ ปึ๊บนะครับ ใส่เข้าไป ลูกศรสังเกตดูฝั่งเดียวกันนะครับ นี่ครับลงไปแล้วก็ ขันน็อตเข้าเลยครับ หมุนน็อตเข้า เนี่ยแค่นี้นะครับ ทีนี้ตำแหน่งการใส่คันชักตัวนี้ กิ๊บตัวนี้ให้อยู่ฝั่งเดิมที่ผมใส่ไปให้นะครับ ใส่ไปฝั่งไหนก็ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมของมัน นี่ครับ ดึงออกมาครับ แล้วก็ ตัวนี้ขึ้นมา ใส่เข้าไป ไว้ก่อนนะครับ นี่ก็ถอดออกมา แล้วก็ใส่คืนเข้าไป อย่างนี้นะครับ ทีนี้ให้ดูลักษณะนี้ โยกดูพอประมาณดูใกล้ๆนี่ครับ อย่าให้มันฟิตมากนี่ครับ ให้มันโยกเตาะแตะเตาะแตะชนหลักได้อย่างนี้พอดี แล้วก็ พับลงไป จะพับขึ้นพับลงก็ได้ครับ ตามสะดวก ตัวนี้ก็เหมือนกันฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นตะข่ายก็นี่ครับเทสดูก่อนฮะนี่ขึ้นตะข่าย นะโอเค ตามนี้นะครับ โอเค